วันนี้จะพามาชมดอกไม้กันนะคะ ที่สวนหน้าบ้านนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน สวยนะคะ ไม่รู้ดอกอะไรเหมือนกันค่ะ ต้นมันเป็นเถาๆนะคะ น้ำเขียวเชียวค่ะ <laughs> น่ารักค่ะ ไม่รู้ต้นอะไร โอ้ยมีตั๊กแตนตัวใหญ่ด้วยนะคะ โอ้โห ดอกชวนชมนะคะ ดอกเยอะมากเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะ ที่บ้านจะชอบเลี้ยงปลาค่ะ เลยมีเยอะแยะเลย หลังบ้านนี่จะเป็นสวนดอกไม้ผสมกับสวนครัวนะคะ ปนๆกันไปค่ะ อันนี้ดอกไม้นะคะ อันนี้สวนผัก <laughs> ช่วงแรงนี่มันไม่ค่อยงามค่ะ ต้นมะนาวค่ะ มีมะกรูดด้วยนะคะ อ่างปลาเยอะค่ะ ผักมันจะไม่ค่อยงามนะคะ ดินที่นี่เป็นดินถมค่ะ ปลูกอะไรก็ไม่ค่อยงาม มีมะม่วงด้วยนะคะ สองลูกเองนะคะ ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าค่ะ เป็นกิ่งตอนนะคะ เราต้องมารอลุ้นกันค่ะว่าจะได้กินหรือเปล่านะคะ ค่ะ และนี่ก็คือสวนของที่บ้านนะคะ จะปลูกผสมผสมกันไปอะค่ะ ทั้งสวนครัวสวนดอกไม้นะคะ ต้นไม้ใบหญ้า อยู่กันแบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะ ชอบค่ะ